สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการหน้าหนึ่งคมชัดลึกครับรายการที่จะเสิร์ฟข่าวเด็ดประเด็นร้อนให้คุณได้รู้ก่อนใครพรุ่งนี้เช้าเดินไปที่หน้าแผงครับหยิบคมชัดลึกขึ้นมาอ่านรับรองไม่ตกกระแสแน่นอนครับ
ครับ ครับ
คุณเสด็จครับเป็นไงครับข่าวสารวันนี้ครับ
นอกจากข่าวเด็ดประเด็นร้อนแล้ววันนี้ก็มีข่าวดีๆนะครับให้พี่น้องคนไทยได้ปลื้มปิตินะครับสำหรับวันนี้วันนี้ไปดูกันเลยครับรัฐบาลก็ออกมาแถลงว่าในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ห้าธันวาคม
ครับ ข่าว ครับ อืม
ปีนี้เนี่ยนะครับก็ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะทรงเสด็จออกมหาสมาคมนะพระที่นั่งอนันตสมาคม
ครับ
นะครับที่ศรีหบัญชรที่พระที่นั่งอนันต์นะครับก็เป็นที่ชื่นชมกับประชาชนก็ได้ชื่นชมพระบารมีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็พิธีพิเศษ
อืม ครับ
กว่าทุกครั้ง นะครับกว่าทุกปีก็คือว่าปีนี้เนี่ยรัฐบาลบอกว่าให้ประชาชนที่มาเข้าเฝ้าเนี่ยใส่เสื้อสีเหลือง
อืม
นะครับสีเหลืองคุณเกรียงศักดิ์จำได้ไหมครับว่าที่พระที่นั่งอนันตสมาคมเนี่ยเราเคยมีพิธีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้ง
ครับ ครับ จำได้ครับคุณเสด็จครับ
ฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปี
ครับ
นะครับตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ
ครับ จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันที่เก้าครับคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าฮะตั้งแต่แบบโอ้พอฟ้าสว่างนะ
ครับ ครับ ครับ
พลางขึ้นคนที่สวมเสื้อสีเหลืองเนี่ยโหเต็มถนนราชดำเนินกลาง
ครับ ยาวตั้งแต่ลานพระราชวังดุสิตนะครับไปจนถึงราชดำเนินกลางนู่นเลยนะครับก็เป็น
ครับ ถนนครับ แล้วก็ โหที่ทุกวันนี้ผมยังจำเสียงส่งพระเจริญดังกึกก้อง
ทรงพระเจริญนะครับ
ครับ
ปีนี้ก็จะมีอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะมีการจัดที่ยิ่งใหญ่นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่ท้องสนามหลวงวันที่หนึ่งถึงวันที่หกธันวาคมนะครับเป็นประจำทุกครั้ง
ครับ ครับ ถือเป็นข่าวมหามงคลจริงๆครับ
นะครับ ครับ
ครับอ่ะอีกข่าวหนึ่งครับคุณเสด็จครับ
ครับ
มาที่ข่าวอาชญากรรมครับวันนี้ครับคุณผู้ชมตำรวจนครบาลครับนี่ฮะโอ้โหนี่แถลงจับล้วงคอในพลครับตีนแมวย่องงัดห้อง
ครับ
ตีนแมวที่ว่านี่ก็คือ สองหนุ่มแล้วก็หนึ่งสาว
ครับ
ทำตัวแบบย่องเบาแต่ทีนี้มันเด็ดก็ตรงที่ว่าไอ้สองตัวเนี้ย อุกอาจมากครับคุณเสด็จ
ตีนแมวสองตัวนี้นะครับครับ
ใช่ครับ <laughs> แล้วก็หนึ่งสาว
อ่าครับ
เด็ดก็ตรงที่ว่าปกติเนี่ยเขาจะงัดกันตามหอพักตามคอนโดหรือว่าตามบ้านเช่า
ครับบ้านอ่า
ครับแต่นี่เป้าหมายของเขาครับ
ครับ
เลือกแฟลตตำรวจ
อืม
อืมโดยเฉพาะแฟลตตำรวจแถวประชาชื่น
ครับ
บางซื่อแล้วก็ดุสิตนี่แกชอบมาก
ต้องเป็นแฟลตในตำรวจด้วย
แฟลตครับ
นะครับเพราะว่าทีนี้จะเน้นไปที่ตำรวจที่เป็นระดับใหญ่หน่อยนะครับ
ครับ ก็ทรัพย์สินก็น่าจะมีเยอะอะไรเงี้ยเขาประมาณการแล้วก็วันนี้ก็ได้เนี่ยฮะโอ้ยของกลางนี่สามร้อยกว่ารายการ
ครับ ครับ
สามร้อยกว่ารายการที่ว่าก็มีพวกทองพวกอะไรเงี้ย แล้วที่น่าตกใจคือมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ
อืม ครับ
โอ้โหนี่คือของระดับข้าราชการนะเขานะ ครับ
คือเรียกว่าของระดับนายพลเลยนะตำรวจระดับนายพลทั้งนั้น
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็ในพลที่ ที่ถูกล้วงคอไปเนี่ยตามที่หัวข่าวที่ว่าล้วงคอนายพลเนี่ยก็มีนายพลตำรวจคนหนึ่ง
ครับ
อีกคนนึงเนี่ยเป็นนายพลทหารนี่ก็เข้าไปล้วงในค่ายทหารเหมือนกัน
ครับ
ครับโอ้โห แต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีของประชาชนนะครับเพราะว่าทั้งสามในโดนตำรวจจับ
อ๋อ
โอ้ก็คือแก๊งนี้ก็น่าจะพับไป
ครับ ก็เลยเรียกว่าจนมุมไปแล้ว
จนมุมไปแล้วครับ
นะครับตีนแมวตอนนี้ก็หมดแล้วครับไม่มีตีน
ครับ <laughs> แต่อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับยังไม่จบแน่ๆและกำลังคลุกรุ่นอยู่ถึงทุกวันนี้ครับก็คือเรื่องสถานการณ์ทางการเมือง
ครับ โอ้ครับ
ครับผมเป็นไงครับคุณเสด็จวันนี้
ไม่จบนะครับก็ใกล้เข้ามาทุกที
ครับ
นะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่เป็นวันนัดรวมพลของกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยาม
อืม ครับผมนำโดยพลเอก
นะครับ พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์
แก้วประสิทธิ์หรือเสอ้าย
ครับทีทีนี้วันนี้นะครับทางศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับก็จะเชิญ พลเอกบุญเลิศเนี่ยบอกให้เขาไปชี้แจงหน่อยเพราะว่ามีการ
อืม
เข้าไป ยื่นเขาเรียกว่ายื่น เรียกร้องเรียนเรียกร้องยื่นฟ้อง
ยื่น เพราะว่า ม็อบของเสกเขา
ยื่นคำร้องนะครับขอให้ตรวจสอบนะครับเรื่องของการ
ครับ
นัดชุมนุมกันแล้วก็ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำสั่งให้ยุติการชุมนุมในวันที่ยี่สิบสี่
อืมครับผม ข้อหาก็ฉกาจฉกรรจ์นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าคุณเรืองไกรแกบอกว่าการชุมนุมของเสอ้ายและคณะเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ
ถือเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ครับ ครับ
ล้มล้างรัฐบาลข้อหาสำคัญมากครับ
ครับจริงๆก็คือข้อหากบฏพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
ทีนี้ เรียกพรุ่งนี้เชิญจะเชิญเสอ้ายไปพรุ่งนี้แต่ทางเสอ้ายออกมาให้ให้คำชี้แจงแล้วบอกว่า
อืม ครับ
ไม่ไป
โอ้โห
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะส่งทนายไปให้
เด็ดมาก ครับ
ถึงเพราะว่าถึงแม้ว่าเข้าไปแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะออกคำสั่งอย่างไรก็แล้วแต่จะให้เลิกหรือไม่ให้เลิกก็แล้วแต่แต่เสอ้ายก็บอกว่าได้นัดหมายกับมวลชนไว้แล้ว
ครับ อืม อื ม
อย่างไรก็ต้องจัดให้ได้วันที่ยี่สิบสี่
ครับ แหมก็ถือว่าออกมาคำหนักแน่นนะครับผมนึกถึงนี่ครับคุณเสด็จวันนี้เช้าวันนี้ครับคุณปลอดประสบ
นะครับ ครับ
ก็ออกมาเหมือนกันเขาบอกว่าไม่กลัวม็อบเสอ้ายหรอกพามากี่หมื่นคนก็ได้
ครับ ครับ
และถ้าสมมติว่าครม.ชุดนี้นะโดยเฉพาะคุณปลอดประสบเองเนี่ยท่านหนีนะให้ให้เรียกให้ตาหน้าเรียกเลยว่าชาติหมา
อืม
โอ้ใช้คำนี้เลยนะคุณ
ขนาดนี้เลยนะครับ
ครับโอ้โห
ทีนี้จะป้องกันดูแลกันยังไงก็มีเขาเรียกว่ามีครม.น้อย
ครับ ใช่ก็ต้องงัดครม.
คณะรัฐมนตรีน้อย
น้อยครับ
โดยมีคุณเฉลิมเป็นนายกรัฐมนตรีน้อย นะครับมาดูแลก็มีรัฐมนตรีเก้าคน
ครม.ชุดเล็กครับ ก็วันนี้
นะครับ
KOM CHAD LUEK ก็รวบรวมไว้ที่หน้าสามครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะเจาะประเด็นถอดรหัสครม.น้อยที่ว่านี่ครับว่าภารกิจเนี่ยเพื่ออะไรและการไหน
ครับ ครับ
โดย ว่ากันว่าครับลึกๆแล้วเนี่ยข่าวในเชิง exclusive เนี่ยเขาบอกกันว่าครม.น้อยเนี่ยภารกิจก็คือป้องกันทำเนียบรัฐบาลแล้วก็รัฐสภาเพราะอะไรรู้ไหมครับ
อืม ครับ
เพราะว่าครม.ชุดนี้โดยเฉพาะมาจากพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
มีบาดแผลเก่าของความทรงจำครับคุณผู้ชมจำสมัยนายกสมชายได้ไหมครับ
อ๋อครับ
สมชายวงศ์สวัสดิ์
เป็นนายกคนเดียวที่ไม่ได้นั่งในทำเนียบ
ครับซึ่งนายกสมชายเนี่ยก็ว่ากันแบบง่ายๆก็คือเป็นพี่เขยของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
เป็นนายกคนเดียวที่ไม่ได้นั่งในทำเนียบแล้วก็ไม่ได้เข้าเลยเพราะว่าครั้งนั้น
ในทำเนียบ ครับ
โอ้โหประมาทม็อบพันธมิตรไปหน่อยม็อบก็เข้าไปยึดทำเนียบแล้วก็มีปลูกข้องปลูกข้าวอะไรกันครับ
ใช่ ครับ ปลูกข้าวครับ
นี่คือนี่ก็คือจุดหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอีกจุดหนึ่งก็คือว่ารัฐสภาเพราะอย่าลืมนะครับว่าตามกำหนดการเนี่ย พอวันอาทิตย์วันเสาร์
วันเสาร์ครับ
แสอ้ายชุมนุมปุ๊บ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันรุ่งขึ้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์จะนำทีมอภิปราย
ปลายครับ
นั่นก็หมายความว่าทุกคนจะต้องเข้าไปอยู่ในรัฐสภา
ครับ
นั่นแหละครับนี่คือจุดหนึ่งแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่เปราะบางมากที่รัฐบาลชุดนี้ มองอไม่สามารถมองข้ามได้
ครับ
ก็คือเกรงว่า คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะไปซ้ำรอยคุณอภิสิทธิ์ แล้วก็คุณสมชายที่มีการสั่งการให้สลายการชุมนุม
ครับ สลายการชุมนุมครับ
หรือถ้าเกิดเหตุการณ์ที่แบบมีความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์จะถูกเข้าไปเกี่ยวโยงกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นผลพวงทางกฎหมายเพราะ
ครับ ก็เลยมีการตั้งครม.
ครับก็คือตัดตอนตรงนี้เลยก็คือให้คุณเฉลิมเนี่ยรับหน้าที่เอง
น้อยขึ้นมาครับ ครับ
อาเหลิมก็เลยจัดให้ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีน้อย
ครับส่วนรายละเอียดนี่เต็มๆเดี๋ยวไปอ่านกัน
นะครับ เห็นว่าที่สภามีการเตรียมเรื่องฮอไว้แล้ว
ครับผม
นะครับถ้ามีเหตุการณ์ปิดล้อมกันยังไงนี่ฮอก็จะรับนายกปูนายกยิ่งลักษณ์ไปเลย
หอก็คือหอก็คืออีกแผนหนึ่งที่
เฮลิคอปเตอร์ <laughs> ครับ
ครับ ก็คืออีกแผนหนึ่งที่แยกจากบันไดลิง
ครับ ใช่
นะครับต้องตามดูข่าวอีกข่าวหนึ่งครับ
ครับ
เรื่องแรงงานก็ยังขึ้นสามร้อยทั่วประเทศจริงครับแต่วันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่
ครับก็เห็นบอกว่าวันที่หนึ่งมกรานะครับถ้าสามร้อยทั่วประเทศแล้ว
อืม
อาจจะมี บริษัทเอกชนนะครับโรงงานต่างๆเนี่ยปิดเรียกว่าจะปิดเลิกกิจการไปเลยเพราะว่าอะไรครับคิดแล้วว่าการที่จะจ่ายค่าแรงสามร้อยเนี่ยนะครับกับการขอเลิกกิจการไปเลยเนี่ยก็จะจ่ายให้กับคนงานเนี่ยถูกกว่า
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ที่จะรอให้มีการปรับ
อ๋อ
ค่าแรงขึ้นไปแล้ว
อาจจะมีปัญหา
นะครับ ก็ตอนนี้
เรื่องต้นทุน
ได้ เรียกว่าเฝ้าระวังกันอยู่ยี่สิบเก้า
ครับ
จังหวัดนะครับว่าอาจจะมีเรื่องของการเลิกกิจการ
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ก็อธิบายคุณผู้ชมง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าภาระหรือว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างไรยกตัวอย่างจังหวัดพะเยานะครับทุกวันนี้จังหวัดพะเยานี่เป็นจังหวัดที่มีค่าแรงขั้นต่ำน้อยที่สุดในประเทศ
ครับ ครับ ครับต่ำสุดครับ
สมมุติว่าจังหวัดพะเยาเนี่ยคนงานได้ค่าแรงวันละหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ถ้าการขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเท่ากับว่าจังหวัดพะเยาเนี่ยจะขึ้นทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั่นก็หมายความว่าจากเดิมที่คนงานคนหนึ่งไปทำงานนี่ครับได้ได้ค่าแรงหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ต่อไปเนี่ยหลังจากวันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยคนงานจะได้ค่าแรงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
อืม
นั่นก็หมายความว่านายจ้างจะต้องควักเงินจากกระเป๋าตัวเองเนี่ยให้ลูกจ้างเพิ่มอีกคนละสามสิบห้าบาท
ครับ
นั่นก็หมายความว่าสินค้าต่างๆที่นายจ้างผลิตเนี่ย
ก็จะต้องปรับขึ้น
ก็ต้องขึ้นตามไปด้วยแต่ปัญหายังไงครับคุณเสด็จปัญหาก็ตรงที่ว่าอ้าวแล้วออเดอร์ที่รับไว้ก่อน
ครับ อืม
หรือวัตถุดิบที่ไปตกลงกันไว้ก่อนไอ้ตรงนี้แหละครับที่จะนำมาสู่ปัญหา
ครับ อืมราคาก็ยังคงต้องเท่าเดิมอยู่นะครับรับออเดอร์มา
นี่แค่ตัวอย่างนิดเดียวนะครับ ครับ นั่นแหละฮะก็ยังเป็นปัญหากันอยู่ในเรื่องนี้นะครับครับ อีกเรื่องหนึ่งไปดูเรื่องอะไรดีครับคุณเสด็จครับ
ครับ เรามาติดตามเรื่องของวางยากันไว้นิดนึงเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเล่นเอาไว้แล้วนะครับ
โอ้โห ครับ
วันนี้เป็นยังไงครับเห็นว่ามีคืบหน้าว่าทางคุณแม่ที่โดนวางยานี่
โหเป็นก็
อาการเรียกว่าถึงขั้นตรีทูตเลยทีเดียว
ตรีทูตครับคุณผู้ชมคำว่าตรีทูตนี้ก็คือ
ครับ
ตอนนี้ในในทางการแพทย์เนี่ยเรียกว่าคุณแม่ท่านนี้ซึ่งชื่อคุณประทุมเนี่ยซึ่งถูกโดนวางยาเนี่ยก็คือทางทางการแพทย์เนี่ยถือว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ อืม
แต่ทุกวันนี้ที่ที่คุณประทุมยังสามารถมีลมหายใจอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าอาศัยเครื่องช่วยหายใจ
ครับ อืม
ล่าสุดแพทย์ก็ปรึกษากับทีมกับญาติแล้วครับว่าตกลงจะเอายังไงดีนั่นก็หมายว่า
ทางญาติครับ จะถอดเครื่องช่วยหายใจไหมยังไงไหมนะครับ
ต้องแล้วล่าสุดเนี่ยญาติก็ดูเหมือนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ญาติจะตกคุยกันอีกทีหนึ่งว่าตกลงจะจะยื้อชีวิตไว้หรือเปล่าหรือว่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วนำศพเนี่ยไปบำเพ็ญกุศล
คุยกันอีกครั้ง ครับ ครับ แล้วในทางคดีตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคืบหน้ากันยังไงทำไม
ในทางคดีก็ยังน่าสนใจอยู่
มีเหตุยังไงสันนิษฐานยังไงทางตำรวจ
ครับ
ก็เห็นว่ามีการเรียกพี่ชายไปสอบสวน
ครับเรียกพี่ชายไปสอบสวนก็เพราะว่าจากเดิมนี่เมื่อวานในประเด็นมันไปพุ่งไปที่อ่ามันจะมีกลุ่มคนที่เคยอุ้มของน้องทั้งสองคนไปใช่ไหมฮะเป็นลูกชายของคุณปทุมไป
ครับ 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 เขาไปกล่าวหาว่าเด็กเนี่ยไปขโมยเงิน
ครับ แต่ตำรวจเขาก็มามองอีกทีว่าบ้านคุณปทุมเนี่ยก็อยู่กันหลายคน
ครับ
แล้วถ้าคนชายกลุ่มเนี้ยถ้าเข้ามาในบ้านเนี่ยมาวางยาซึ่งอยู่ในที่อย่างพวกภาชนะที่แบบว่า
อืม ครับ
คนในครอบครัวใช้ในครัวอย่างเงี้ยเอ๊ะมันก็ยังไงยังไงอยู่
อยู่ๆคนอื่นจะเดินเข้ามาในบ้านเรามันก็ต้องมีคนเห็นบ้างนะครับ
ครับ ครับ ก็เลยต้องลองแบบเอ๊ะถ้างั้นลองอในทางสอบสวนลองมองอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นแวดล้อมนี่ไหมก็เลย
ครับ
นำพี่ชายมาสอบสวนแต่ยังไม่แต่ว่ายังไม่ได้ถูกเป็นผู้ต้องสงสัยหรือผู้ถูกกล่าวหานะครับก็คือแบบว่ามาสอบก่อนว่าเอ้ยเรื่องราวที่มาที่ไปเป็นยังไงมีความขัดแย้งอะไรกันไหมเรื่องมรดกเรื่องบ้านเรื่องที่ดินอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ
อ่า
ก็ยังสอบสวนกันอยู่นะครับ
ก็ยังสอบสวนกันอยู่ครับ
ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันดูครับผม
ก็ต้องติดตาม ครับผม อีกข่าวหนึ่งเหมือนเดิม เรื่องผัวผัวเมียเมีย
ครับ
ใช้ความรุนแรงอีกแล้วครับคุณเสด็จ ยังไงต้อง
ก็ตัดสินกันด้วยความรุนแรง
ครับ
นะครับก็วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยครับมีข่าวนี้เข้ามานะครับ
ครับ อืม
ภรรยา
ครับ
ยิงสามีซึ่งเป็นตำรวจเป็นถึงระดับตำรวจนะครับ
อ๋อ ครับ โอ้ ครับ
ก็เรียกว่าโมโหที่ถูกทำร้ายอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็ยังตามมาอีก
ครับ ครับ
นะครับ
อืมโอเคก็ต้องติดตามกันครับก็ครบถ้วนครับคุณผู้ชมครับสำหรับข่าวหน้าหนึ่งวันนี้หลากหลายประเด็นนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่โอ้โหหลายคนรอคอยครับเพราะว่าเบาๆคุยกันสบายๆครับ วันนี้จะแซ่บเวอร์เหมือนเดิมหรือเปล่าครับต้องไปติดตามครับสำหรับช่วงบันเทิงครับ